หนึ่งอ่ะของกันนะครับ สวัสดีครับ ครับวันนี้ก็ เป็นคลิปที่จะมาตกปลาง่ายๆกันครับ เป็นคันไม้ไผ่นะครับ แล้วก็ใช้ทุ่นธรรมดาเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องลุยเข้าไปในป่ารกมากครับ
ก็มันค่อนข้างที่จะรกหน่อยนะครับ
ครับ
ถ้าเอาเบ็ดแบบ
เอาเบ็ดแบบว่าคันดูดีๆหน่อยอาจจะไปเกี่ยวต้นมงต้นไม้แล้วก็ลุยรกๆอาจจะเสียหายได้ เราเลยใช้เราทดลองใช้นี้ก่อนครับ เราไปก็คือเหมือนว่าที่เราไปเนี่ย เรายังไม่เคยเข้าไปเลยครับ ก็คือต้องเอาลุยๆแบบนี้ไปก่อนครับ แล้วก็
ยังไม่รู้ว่าน้ำมันจะลึกหรือมันยังไงแต่ว่ามีบึงอยู่ข้างใน
ฝน อ่าใช่ครับแล้ว ฝนเพิ่งตกไปครับฝนเพิ่งตกไปเมื่อสองวันที่แล้วก็วันนี้ก็เราเลยลองเข้ามาดูครับ เพราะว่า เห็นมันมีทางน้ำไหลครับ เดี๋ยวติดตามชมดูด้วยครับ
ไปครับตามมาครับ
ครับไปครับตามมาครับ มีทางน้ำครับ แล้วก็มีกิ่งไม้
มีร่องน้ำระวังด้วยนะ
แต่ไม้
แข็งแรงหรือเปล่ากระโดด
ไม่น่าจะรอด ไม่น่าจะรอดต้องกระโดดข้ามไปครับ
ต้องกระโดด โอ้โห
ครับตามมาครับ
เดี๋ยวตามผมนะครับ อืม
ระวังหลังมดนะมีหลังมดนะ
นี่ถ้าเอาเบ็ดแบบนั้นมานี่
สงสัยจะ
สงสัยจะ
เละเทะ
เละเทะเลย
เราไม่ได้เอามีดมาอะไรมาเลยครับ ก็ลุยมาดื้อๆให้มาลองดูดื้อๆครับ ลองเข้ามาดูครับ มดก็เยอะครับ ตรงไหนดีเดี๋ยวกำลังดู
ทางนี้ดีกว่า
มีดไม่ได้เอามาครับ
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ดีกว่าครับ
แต่ทางนี้คนนี้นะครับ
มีที่ร่มนะมีต้นไม้
ก็เป็นป่าปาล์มครับ โอ้ ลองดูสถานที่ก่อน เดี๋ยวเราจะตกกันยังไงนะครับ เนี่ย ดูท่าจะรกมากครับ
ไม่ได้เข้ามานานนะเนาะ
ไม่ได้เข้ามา โอ้โหรกมากเลยครับ สงสัยจะ แห้วหรือเปล่ายังไม่รู้เลยครับ
<laughs> หมาเกลือหรือเปล่า
เจ็บเกอร์หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่า มันไม่มีของไม่ลง
โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้
มันเป็นแบบ
ฮัลโหล มาดูฝั่งนู้นดีกว่า ฝั่งนู้นมันพอพอจะย่อนได้นะ
เดี๋ยวต้องหาดูหาที่หย่อนครับ
อ่ะไปเดี๋ยวไป มา
ครับแล้วก็เดินอ้อมมา จากฝั่งตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูทางฝั่งนี้ครับก็ใกล้ๆเคียงกันครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องแหวกอีกเหมือนกัน ก็ เหนื่อยดูเหนื่อยพอสมควรครับ ครับไปตรงนู้นครับจุดตรงนู้นกันครับ อ่ะก็เดี๋ยวเราจะตกตรงนี้แล้วครับขอพักร่มแป๊บหนึ่งครับก็เดี๋ยวเราดูแล้วก็ พอได้ครับมีร่มตรงนี้หน่อย
ไหนต่อได้เหรอ
ต่อแล้วต่อแล้ว แต่ว่าถ่ายได้นั่นได้ ตอดไหวกุ้งตอดไหว
ตรงนี้มันลกไปหน่อยนะ เอาตรงนี้โอ้โห ไหวเยอะนะ โล่งๆนี่มองดีกว่าเนี่ย
ได้แล้วครับได้แล้วได้
ตัวไม่ใหญ่มาก
มีตัวตัวไม่ใหญ่มากครับ เดี๋ยว นะครับก็บอกแล้วบอกแล้วตัวนี้น่าจะ นั่นกว่าครับตัวไม่ใหญ่มากแล้วก็ ปล่อยไปครับ
เนี่ยดูปลาปลานิล
เป็นลูกปลานิลครับ ปล่อยไปครับตัวมันไม่ใหญ่
ยังไม่ถึง ต่อแล้ว ต่อแล้วเว้ย
ครับ นี่แบบนี้ มีเยอะแยะ เอาไปเปลี่ยนเรือกัน ดูแล้วอุ้ย หาประโยชน์มาเต็มเลย ผมจะมาเต็มเลย
ติดแล้ว
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ติดอะไร
ไม้
ฟองฟอดเลยนะ
ติดไม้
โอ้เห็นเลยไม้โยกด้วยนะ โห
ขาติดไม้
ติดเลยครับติดเลยครับ
ติดแล้ว
ติดไม้ครับโอ้สงสัยจะต้องจบคลิปเพียงแค่นี้แต่เบาๆเดี๋ยวดีดนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ต่อเลย
โอ้เป็นต่อโอ้
อุ้ยต่อมาเลยต่อยมั้ง
โอ้ยต่อนี้ยกขึ้นมาเลยยก ก็ติดเลยนะครับ ติดมันเริ่มเลยครับติดไม้ครับ โอ้แล้วนึกว่าได้ตัวใหญ่
มันลากไปพาลากไป
อืม ก็วันนี้มาดูแม็กกี้ทัศน์นะครับ ตามแหวบพงหญ้ามา หาหมายตกปลานะครับ ก็มาเจอแล้วนะครับ แต่ว่าไม่ได้เอาอุปกรณ์อะไรมาเลยครับวันนี้ ก็มาลองวอร์มดูก่อนครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาซ้ำใหม่นะครับ
นี่นะครับ โอ้โหมาหนึ่งตัวอีกหนึ่งตัวครับ นะครับ ก็ เดี๋ยว คลิปนี้เราก็จะตกไม่เยอะแล้วครับเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมอะไรมาเยอะแล้วก็อย่างอากาศเริ่มร้อน เราต้องมีธุระต่างหากอีกครับ ก็
ก็เริ่มเหนื่อยกันแล้ว
เริ่มเหนื่อยครับเพราะเดินมาเดี๋ยวต้องเดินกลับอีกครับโอ้ย
ทางมันค่อนข้างที่จะรกนะครับ
รกมากครับแล้วฝนตกแฉะๆ เสียวครับ เดี๋ยวก็อีกสักตัวครับ พอแล้วครับ
เมื่อกี้เห็นปลาว่ายตัวเบ้อเริ่มเหมือนกัน
ปลา
พอจะรู้ไหม
ไม่แน่ใจครับเพราะว่า
มีปลาใหญ่ด้วยนะครับ
มีปลาใหญ่ด้วยพอทางโล่งๆมีปลาใหญ่ทางโล่งๆก็ มา
เห็นว่ายเลย เห็นชัดเลยเพราะวันนี้เมื่อวานฝนมันตกน้ำมันขึ้นน้ำช่องที่ใส่นะนะวันนี้
น้ำค่อนข้างใสครับแล้วเรามาตรงที่โล่งๆ
อ่ะง่ายจัง
ก็เป็น หมายที่ว่าเป็นบ่อ บ่อเก่าครับ ก็น่าจะมีตัวอยู่พอสมควรครับ
ก็ทางเข้ามามันจะ รกร้างหน่อยนะครับแต่พอมาเจอจุดนี้มันจะโล่งๆก็ ดีขึ้นครับแต่ว่าถ้ากลับไปนี่ต้องเจอทางรกหน่อยครับ มดเพียบ
อ่ะก็คลิปนี้ก็มาวอร์มๆดูครับเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะมานั่งตกเต็มรูปแบบเอาเบ็ดดีๆมาสักหน่อยครับอาจจะได้เอาหลายๆตัวหน่อย คลิปนี้เอาแค่แค่นี้พอครับเดี๋ยวต้องเดินกลับอีกเหนื่อยร้อนครับ ก็แค่นี้ครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ ให้ให้ <laughs> ให้ในน่ารักด้วยนะครับเดี๋ยวอย่าลืมกดติดตามให้
อิน อินเดียน่ารัก
ให้ในน่ารักด้วยนะครับ ก็สวัสดีครับคลิปนี้จบครับ
สวัสดีครับ